ซินดี้ร่วมงานวิชชี่หน่อยครับวันนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้ก็จัดยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็เพิ่งรู้นะคะว่าเป็นครั้งแรกที่วิชี่จัดงานนะคะ ก็เป็นคนที่ใช้อยู่แล้วด้วย
ครับ
แต่ว่าสีสันคือใช่มาก แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมาก แขกมาในงานก็ปังทุกคนเลยค่ะ
ครับตอบโจทย์สำหรับแบบผลิตภัณฑ์อะไรรูปร่างของวิชชี่คอลเลคชัน
โอ้แน่นอนสิคะเพราะว่ามันสิบหกประการที่ฉันเป็นหมดเลยค่ะ
ครับ เออ
เพราะฉะนั้น happy มากค่ะ เพราะว่าซินดี้น่าจะรุ่นพี่ที่สุดแล้วในบรรดาแขกทั้งหมดที่มาในงานวันนี้สี่สิบหก
ครับ
แล้ว แต่ก็
ไม่ดู
happy แล้วก็ชอบตรงที่ว่าเออวันนี้เนี่ยเราพูดเรื่อง เรื่องเรื่องแบบ body mind soul ทุกอย่าง เพราะว่าความสวยมันไม่ได้แค่ภายนอกอย่างเดียว มันต้องพลัง inner positive energy จากข้างในด้วยค่ะ
อยากให้พี่ซินดี้ฝากเลยครับพี่
ได้เลยค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะสำหรับ Vichy Collagen อ่า Collagen Boost and
วิชชี่
Boost and Bond
ครับ
ฝากด้วยนะคะสำหรับเอ่อ Vichy Collagen นะคะ six Key Collagen เลยนะคะ ที่ Boost แล้วก็ Bond ด้วยนะคะ ฝากผิวหน้าสวยงามกันด้วยค่ะ
อ่ะด้วยความที่พี่ซินดี้ในขออนุญาตนะคะสี่สิบหกยังดูแบบ
ช่วง เป๊ะสวยเลย
สวย แบบว่าจะเป็นตำนานเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มีวิธีการดูแลยังไงบ้างคะ
ก็ครบทุกอย่างอย่างที่แขกได้พูดบนเวทีอะค่ะ เรื่องของการนอนตอนนี้ซินดี้ให้ความสำคัญกับการนอนที่สุดแล้วนะคะสามทุ่มนี่คือส่วนใหญ่เพราะซินดี้ตื่นตีสี่ครึ่งเขาต้องมาดูลูกสาวค่ะเอ่อแล้วก็เรื่องของการกินอาหารก็พยายามกินให้หลากหลาย คือไม่ได้ว่าห้ามทุกอย่างนะก็จะมีแบบแอบกินช็อกโกแลตอะไรนิดหน่อย แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ balance diet ที่ที่เป็นโปรตีนเน้นผักผลไม้ แล้วก็ออกกำลังกายเป็นประจำแต่ที่สำคัญที่สุดตอนนี้รู้สึกว่าจะต้องเรื่องของสุขภาพจิต <laughs> เรื่องของการพยายามไม่ให้ความเครียดเข้าหา แต่ก็เป็นธรรมดา ยิ่งซินดี้มีแบบหลากหลายบทบาทมาก ต้องทำงาน ต้องเป็นคุณแม่ ต้องอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็พยายามเอ่อ box breathing นี่ก็ทำเป็นประจำอยู่แล้ว นั่งสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งแต่ละบทบาทก็ทำได้ดี
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะลูกลูกสาวก็สวยแบบ
ค่ะ
จะขับ
ลูกสาว
เออตามคุณแม่เลย
ลูกสาวตอนนี้ก็เอ่อใช่ค่ะ มีคนแบบว่าเกือบอีกสองเซนนี่จะเท่าซินดี้แล้วนะคะ ก็เอ่อตอนนี้จะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำอ่าใช่ค่ะ
ครับ
ก็ก็แข่งแบบระดับชาติ แล้วก็จะมีมีแวบมาเดินแบบถ่ายแบบบ้าง คือน้องก็ชอบเหมือนกัน แต่ก็เรียนกับว่ายน้ำเป็นหลักก่อน แล้วก็ถ้าว่างก็จะมาเดินแบบ
แสดงว่าไม่ไม่เอาละครเลยไปทำเป็นโมเดล
งานแสดงอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนนี้ตอนนี้เขาโฟกัสกับว่ายน้ำมากๆ เพราะว่ามันแบบเขาอีกนิดนึงจะจะจะเป็นตอนนี้เขาติด top สาม เอ่อหลายหลายท่า top สิบหลายท่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เอาให้ถึงที่สุดเดี๋ยวงานแสดงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เราตั้งเป้าไว้ไหมว่าจะต้องไประดับไหนอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้เป็นตัวแทนประเทศไทยค่ะ อันนี้ก็ตั้งเป้าไว้แต่ก็ต้องดูก่อนเพราะน้องจะน้องจะเด็กสุดในรุ่นตอนนี้นะคะเพราะเขาเกิด ยี่สิบแปดธันวาแล้วก็
ปลายปีอ๋อ
วันที่หนึ่งก็คือ อย่างเงี้ยก็เลยแบบจะเสียเปรียบนิดนึงก็บอกว่าเออปีนี้น่าจะกำลังน่าจะไปชิงได้เลยค่ะ
อย่างอย่างน้องมาแข่งงานกีฬาน้องมีความเครียดไหมแม่เพราะว่าจริงๆแบบอยากให้ติดทีมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เครียดไม่ถึงกับเครียดเพราะเราเราจะเราจะไม่ได้กดดันมากนะคะคือคือน้องมีเป็นคนที่กดดันตัวเองพอแล้ว เลล่าเป็นคนที่ค่อนข้างมีวินัยมาก แล้วก็จะ ซินดี้มีหน้าที่พยายามให้อย่าให้เครียดเยอะ ค่ะ เพราะว่าเขาจะเหมือนแบบ โฟกัสตรงนี้ใช่
แบบลูกลูกชายล่ะคะ
ลูกชายเนี่ยสิคะ
หล่อมาก
ลูกชายจะมีความ
โอ้ยตัวตัวตรง
ลูกชายจะมีความเป็น entertainer มาก
อ๋อ
มาก ถึงมากที่สุดเลยค่ะ ตอนนี้ก็จะไปร้องเพลง แล้วก็เอ่อตอนนี้มีไปบินไป แอล เอ ด้วย
เพื่อไป
เผื่อจะ
ร้องเพลง
คือ เหมือนมีเอ่อ อาจจะแบบ casting งานอะไรอย่างเงี้ยที่นู่นต้องดูก่อนค่ะ
อ๋อ
ถ้าได้งานอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ดันเต็มที่เลยเนาะสำหรับลูกชายที่จะเข้าวงการบันเทิงทั้งเรื่องของ
คือด้วยความที่ได้ดู
ครับ
แววของเขาแล้วก็ดูความชอบเขามาชอบชอบร้องเพลงชอบ acting ชอบ entertain อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยถ้าหนูชอบแม่จะดัน
อ่า
อ่ะโอเค
แสดงว่าพี่กับน้องคือคนละเวเลย
คนละเวเลย
พี่อยากจะชอบเป็นนางแบบ
อ่า
คือนางเป็นแบบว่ามีความแบบ อะไรอย่างเงี้
เด็ก
สวยๆอ่า
ยใช่ ส่วนน้องก็จะเป็นแบบเนาะสายเฮสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็ดูน้องยังเด็กอยู่อะค่ะ แต่ว่าเราก็มีหน้าที่ support เต็มที่ค่ะ
โอเคขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่ซินดี้
ค่ะ
ค่ะ
ครับผมจะถ่ายรูปก่อน